ต่อกันเลยครับ เรื่องของระบบนิเวศเนาะ ระบบนิเวศนะครับ สิ่งนี้ปุ๊บข้อ เจ็ดสิบ เนี่ย จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ detritus food chain หรือว่าเป็นโซ่อาหารที่มีผู้ย่อยสลายนะครับ เนาะ detritus D คือลบใช่ไหม อ่าเสร็จทีนี้ปุ๊บ ก็แค่สังเกตว่าอันไหนมันมีผู้ที่ ผู้ที่ย่อยสลายนะครับ หรือผู้ที่กินผู้ผลิต ซึ่งก็คือข้อคอควายนะครับ เพราะว่ามีผู้ผลิต แล้วก็ไส้เดือนก็กิน นะครับ จบแค่นี้เองนะครับ งงไหม detritus นะครับ detritus ก็คือ ผู้ที่กินซากนะครับ ไม่ใช่ผู้ย่อยสลายขอไป คือผู้ที่กินซากเนาะคืออ่านตรงนี้ ผู้ที่กินซากนะครับ จะอยู่ในกลุ่มของนีมาโทดาก็อย่างเช่นพวกหนอนตัวแบนนั่นเองหนอนตัวแบนก็พวกไส้เดือนครับ ก็มีไส้เดือนก็ต่อไป เจ็ดสิบเอ็ด ข้อใดเป็นลักษณะแบบ community community เนาะ community หรือว่าชุมนุมชุมชนชุมนุมนั่นเองเนาะอ่ะเริ่มต้นจาก organism นะครับ หรือว่าสิ่งมีชีวิตตัวเดียวนะครับ เป็น population นะครับ population เนี่ยก็จะมีสิ่งมีชีวิตหลายตัวนะครับ อ่ะจะมีสิ่งมีชีวิตหลายตัว เนาะ พอมีสิ่งมีชีวิตหลายตัวเสร็จปุ๊บไป community community นะครับ ก็จะเริ่มเป็นสังคมขึ้นมา ซึ่งจะมีสิ่งมีชีวิตหลายสปีชีส์ นั่นเองเนาะหลายสปีชีส์หมายถึงว่ามีหลายชนิดนั่นเองนะครับ eco แล้วก็ไปจะจะไปเป็น ecosystem นะครับหรือระบบนิเวศเนาะเมื่อมันมีหลายสปีชีส์มันก็จะเป็นระบบนิเวศ และพอเป็นระบบนิเวศนะครับ ก็จะเป็น biosphere นะครับ ซึ่งก็คือ biome ต่างๆนั่นเองเนาะเช่น เช่น biome อะไร biome tundra biome savanna พวกนี้นะครับ ซึ่งถามว่า community คือลักษณะใดอ๋อที่พบในเฉพาะ community ก็คือ species diversity นะครับ หรือความหลากหลายทางเอ่อ species นะครับ การแข่งแย่ง มักจะทำให้เป็นสาเหตุทำให้ประชากรมีการแพร่กระจายแบบใด อ่ะ การแข่งแย่งนะครับ หรือ competition นะครับ การแข่งขันเนี่ย จะเป็นสภาวะแบบลบๆ ใช่ไหมครับ ซึ่งทำให้การแพร่กระจายรูปแบบไหน การแพร่กระจายครับ มีอยู่กี่แบบครับ มีอยู่ สาม แบบเนาะซึ่งก็จะมี uniform นะครับ random clumped นะครับ อ่ะ ซึ่ง clumped อาจจะใช้อีกคำหนึ่งก็คือ aggregate นะครับ aggregate เนาะ ซึ่ง uniform ครับ มันคือลักษณะที่เกิดการกระจายตัว random คือการสุ่มนะครับ clumped คือหมายถึงการกระจุกนะครับ aggregate aggregate ก็เป็นการกระจุกเหมือนกันเนาะ ทีนี้ปุ๊บการที่มัน แข่งแย่งกันนะครับ มันจะทำให้เกิดลักษณะที่เป็นยูนิฟอร์มมันเอง ซึ่ง การจะเกิดการกระจายตัวครับ เพราะว่า เอ่อถ้าเกิดว่าผู้ล่ามาอยู่ด้วยกันนะครับ ก็จะเกิดการทะเลาะกันนะครับ มันก็เลยต้องแยกออกจากกันนะครับ อ่ะมันก็เลยจะต้องกระจายตัวออกไปเท่าๆกันนะครับ เพื่อที่จะทำให้เกิดสมดุลในบริเวณนั้นๆเองเนาะ ส่วน random เนี่ยก็จะมีความอุดมสมบูรณ์สูงนะครับ มันก็เลยจะอยู่ตรงไหนก็ได้ไง อ่ะ ส่วน clumped เนี่ย ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์แบบเฉพาะที่นะครับ ทำให้มันมีการกระจุกตัวครับของประชากรเนาะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการแข่งแย่งก็ได้นะครับ สารในข้อใดเป็นวัฏจักรที่กว้างไกลนะครับ เป็น สารหมุนเวียนกว้างไกลก็คือคาร์บอนกับไนโตรเจน ก็ไม่ยากครับข้อนี้ฟอสฟอรัสเนี่ยพบได้น้อย ซัลเฟอร์ก็พบได้น้อยนะครับทีนี้ปุ๊บเจ็ดสิบสี่ วัฏจักรของซัลเฟอร์เนี่ยอยู่ในแหล่งสะสมใดน้อยที่สุดนะครับ คือซัลเฟอร์นะครับจะสะสมในพวก สิ่งแวดล้อมนะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวครับ โดยเฉพาะนะครับ โดยเฉพาะ น่าจะใน น้ำนะครับ ในน้ำ เนาะมักจะมากนะครับแต่สะสมในสิ่งมีชีวิตน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่า มีแค่ประมาณสอง หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์เองนะครับ นาข้าวเป็นการปลดปล่อยแก๊สมีเทนนะครับนาข้าวปลดปล่อยแก๊สมีเทนนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกนะครับ อ่า การที่เราพูดถึงภาวะเรือนกระจกเนี่ย อันนี้เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์โลกเหมือนกันเนาะ ภาวะเรือนกระจกเนี่ยนะครับ ภาวะเรือนกระจกเนี่ย ถามว่ามันมีข้อดีไหมครับ มันมีข้อดีนะครับ มันทำให้อุณหภูมิกลางวันและกลางคืนเนี่ยนะครับ มันไม่ต่างกันมากครับ ภาวะเรือนกระจกเนี่ย แต่ถ้ามันมากเกินไปนี่นะครับ ก็จะทำให้เกิดภาวะโลกร้อนใช่ไหม อืม อันนี้คือข้อดีของภาวะเรือนกระจกนะครับ ซึ่งนาข้าวจะปลดปล่อยแก๊สมีเทนออกมา ไนตรัสออกไซด์คืออะไรไม่รู้ช่างมัน ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับพฤติกรรมการสื่อสารของสัตว์ สัตว์นะครับที่มีการสื่อสารเนี่ยนะครับ จะพบในแค่สัตว์สังคมเท่านั้นนะครับ ซึ่งการสื่อสารของสัตว์เนี่ยครับ อาจจะต้องอาศัยประสบการณ์ และไม่ต้องอาศัยประสบการณ์ก็ได้เนาะอาจจะเป็นพฤติกรรมที่ innate ก็คือมาตั้งแต่กำเนิดเลยนะครับ ส่วนการสื่อสาร ด้วยเสียงเหมาะสมอยู่ที่น้ำการสื่อสารด้วยเสียงเหมาะสมกับพื้นที่อยู่ใต้น้ำครับ อันนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าบางบางเอ่อบางอันนะครับ บางสิ่งมีชีวิตอาจจะใช้คลื่นได้นะครับ การสื่อสารโดยฟีโรโมนพบได้ที่มีความสามารถดมกลิ่นได้ดีเท่านั้น อันนี้ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าฟีโรโมนเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการดมกลิ่นเท่านั้นนะครับ เนาะ อืม ก็ประมาณนี้นะครับ ตั้งแต่ข้อ เจ็ดสิบ มาจนถึงเจ็ดสิบหก